ในข้อ 14 นะครับเขาให้หาค่าสูงสุดของ x คูณ y กำลังสอง โดยเขากำหนดสมการมาว่า x บวกกับ y กำลังสองเราได้ 6 นะครับ x บวกกับ y กำลังสองเราได้6อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย y กำลังสองจึงเท่ากับ6ลบ x เราให้ s นั้นแทนเทอม x คูณ y กำลังสองที่เราอยากรู้ค่าสูงสุด นะครับ แล้วเราก็แทนเทอม y กำลังสองลงไปด้วย6ลบ x ก็เลยกลายเป็น x คูณกับ6ลบ x นะครับ เมื่อคุณแจกแจงเข้าไป เอามาจัดเรียง อันนี้จะเห็นเลยว่าเป็นฟอร์มของพาราโบลาละแล้วตรงนี้ค่า a เป็นลบ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นพาราโบลาคว่ำ เมื่อเป็นพาราโบลาคว่ำมันก็จะให้ค่า s สูงสุด นะกราฟมันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง s กับ x นะ งั้นก็เข้าสู่คำนวณค่าสูงสุดของ s นะครับนะ c ลบ b กำลังสองส่วน 4a a เป็นลบ1 b เป็น6 c เป็น0นะครับ c เป็น0ก็แทนค่า c ลบ b กำลังสองส่วน 4a นะครับ เมื่อแทนลงไปแล้วก็จะได้ค่าสูงสุดของ s ออกมาเป็น 9 นะครับนะ s มันแทนเทอม x คูณ y กำลังสอง ค่าสูงสุดของ s จึงหมายถึงค่าสูงสุดของ x คูณ y กำลังสอง ค่าสูงสุดของ x คูณ y กำลังสองก็เลยเป็น 9 ครับ